ครับสวัสดีครับจากร้านเมกเล่นนะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับผมวิทยุ Android นะครับผมติดตั้งใน Toyota Yaris นะครับผมปี สองพันหก นะครับผม อันนี้คือหน้าตาของ Android นะครับผมนะครับมีวิดีโอบลูทูธเพลงนะครับการตั้งค่านะครับผมและสามารถเข้ามาเลือกแอปต่างๆได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น JOOX Loox นะครับ YouTube Google Map หรือ Play Store นะครับผม นะครับในหน้า Play Store ก็สามารถโหลดแอปตั้งค่าได้นะครับผม นะครับในหน้าเพลงก็ได้นะครับผมเข้า YouTube Google เข้าได้หมดเลยครับผม เปิดเพลงได้นะครับผม นะครับสามารถสัมผัสจากหน้าจอได้นะครับผมนะครับปุ่มด้านข้างเนี่ยจะเป็นปุ่มไมโครโฟนนะครับปุ่มรีเซ็ตนะครับเปิดปิดนะครับผม ปุ่ม home ปุ่ม back นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผม นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นอยู่นะครับผมติดต่อได้ที่ร้านเมกเลสนะครับขอบคุณครับ